ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Nk AutoReviews วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Yanmar รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนจับตามองไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวสวนวิศวกรหรือเจ้าของกิจการที่ต้องใช้เครื่องจักรหนัก รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มาแรงที่สุดในปีนี้ และวันนี้เราจะมารีวิวให้ครบทุกด้าน ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกภายในห้องโดยสารสมรรถนะไปจนถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้กัน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Yanmar สองพันยี่สิบหก สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยคือความแข็งแรงและทันสมัย ตัวเครื่องมีดีไซน์ที่ดุดันขึ้น เส้นสายคมชัดเหมาะสำหรับงานหนักโดยแท้จริงกระจังหน้าแบบใหม่ดูแข็งแรงกว่าเดิม พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความสว่างชัดเจนแม้ในเวลาทำงานตอนเช้าตรู่หรือตอนกลางคืนก็ตาม วัสดุที่ใช้ในรุ่นนี้ก็มีการอัปเกรด ฝาครอบตัวถังทำจากเหล็กหนาเคลือบสารกันสนิมมาอย่างดีเพิ่มความทนทานในทุกสภาพแวดล้อมด้านล่างตัวรถมีการเสริมแชสซีให้แข็งแรงขึ้น รองรับแรงกระแทกและการใช้งานในพื้นที่ขรุขระได้ดีกว่าเดิม ยางที่ให้มาในรุ่นมาตรฐานก็ทนทานมากขึ้น และในรุ่นสูงจะมียางลายออฟโรดที่เหมาะสำหรับพื้นที่โคลนหรือพื้นที่ก่อสร้าง บริเวณด้านข้างจะเห็นได้ชัดว่ามีการออกแบบบันไดขึ้นลงใหม่ กว้างขึ้นและมีราวจับที่แข็งแรงช่วยให้ขึ้นลงได้ปลอดภัยมากขึ้น ส่วนด้านท้ายของตัวรถมีไฟท้ายแบบใหม่พร้อมไฟสัญญาณเตือนที่มองเห็นได้ชัดเจนแม้ในที่มืดรวมถึงไฟส่องสว่างด้านบนที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นกลางและรุ่นสูง เพื่อให้การทำงานเวลากลางคืนปลอดภัยยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร บอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่รถใช้งานธรรมดา แต่เป็นเครื่องจักรที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้อย่างแท้จริง เบาะที่นั่งออกแบบใหม่มีระบบกันสะเทือนแบบลมในรุ่นท็อป ช่วยลดแรงกระแทกจากพื้นขรุขระได้อย่างดีเยี่ยมที่สำคัญคือการเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากรุ่นก่อนทำให้การใช้งานในระยะยาวไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนแต่ก่อน แผงควบคุมถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ สวิตช์ต่างๆอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายมีไฟเรืองแสงช่วยให้มองเห็นในที่มืด หน้าจอดิจิทัลแบบใหม่แสดงข้อมูลทุกอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันเครื่องยนต์อุณหภูมิหรือแม้แต่แจ้งเตือนการบำรุงรักษา ในรุ่นท็อปจะมีหน้าจอสัมผัสที่รองรับบลูทูธสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเปิดเพลงหรือรับสายได้ระหว่างทำงาน ภายในยังมีช่องเก็บของเพิ่มขึ้น มีที่วางแก้วสองตำแหน่งช่องเก็บเครื่องมือด้านหลังเบาะ และกล่องเก็บของที่สามารถล็อกได้ ระบบปรับอากาศมีการพัฒนาให้เย็นเร็วและกระจายลมได้ทั่วห้องโดยสารมากขึ้น รวมถึงมีช่อง ยู เอส บี และปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ มาถึงจุดที่หลายคนรอคอยนั่นคือเรื่องของสมรรถนะ Yanmar รุ่น สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่พัฒนาใหม่ให้กำลังมากขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม แรงม้าจะอยู่ระหว่าง สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า แรงม้าแล้วแต่รุ่นย่อยซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับงานหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขุดยกหรือไถนาระบบฉีดเชื้อเพลิงถูกปรับปรุงใหม่ ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เงียบขึ้น ตอบสนองเร็วขึ้นและปล่อยมลพิษน้อยลง ระบบไฮดรอลิกก็ได้รับการปรับปรุง การยกของทำได้รวดเร็วและนุ่มนวลขึ้น สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้อย่างง่ายดายทั้งบุ้งกี่หน้าดินเครื่องเจาะหรือเครื่องตัดหญ้าระบบ Quick Attach ทำให้เปลี่ยนอุปกรณ์ได้สะดวกโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ ระบบ พี ที โอ หรือเพลาขับก็มาพร้อมระบบตัดอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัย เรื่องความนุ่มนวลขณะขับขี่ก็ถูกพัฒนา ระบบการสะเทือนทำให้รู้สึกมั่นคงแม้บนพื้นขรุขระ ระบบพวงมาลัยตอบสนองดีเบรกไวและมั่นใจแม้จะใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลาหลายชั่วโมงก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้า มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ไฮโดรสแตติกในบางรุ่นย่อย เพื่อรองรับทุกลักษณะงาน สุดท้ายคือเรื่องของราคา Yanmar สองพันยี่สิบหก มีหลายรุ่นย่อยให้เลือกเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานซึ่งเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นหรือใช้งานทั่วไป หากต้องการรุ่นที่มีห้องโดยสารปิด แอร์และระบบไฮดรอลิกขั้นสูงราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาท ส่วนรุ่นท็อปที่มีทุกฟีเจอร์ทั้งจอสัมผัสบลูทูธเบาะลมพลังไฮดรอลิกสูงและระบบไฟส่องสว่างพิเศษราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านแปดแสน บาทแล้วแต่ผู้แทนจำหน่ายและอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้ง สรุปแล้ว Yanmar รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องจักรที่คุ้มค่าอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทนทาน สมรรถนะเทคโนโลยีหรือความสะดวกสบายในการใช้งาน ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องจักรสำหรับงานจริงจัง ที่สามารถใช้งานได้ทุกวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหา หรือค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น Yanmar รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Nk AutoReview ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้ากับเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจอีกมากมายขอบคุณที่รับชมครับ